เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมกรวรรณเตชะทันตานนท์เกิดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อย สอง วันนี้ครบรอบ หกสิบสี่ ปี และก็เป็นวันเกิดของบริษัทด้วยพาสมาชิกคลีนนิ่งอุบลนี่มาทำบุญ ตักบาตรพี่กายก็มานะ <laughs> พี่ก่อนๆก็ตักบาตรที่บริษัทก็ทำบุญเรื่อยเนาะวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมกรวรรณเตชะทันตานนท์ขอมีปรมัยแข็งแรงพวกด้วยบริวารนะ ลูกทีมขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิปาลาติการทุกเมื่อทุกท่านเถิด ส่วนคุณโยมก็อายุมั่นขวัญยืนนะให้ได้ ขั้นต่ำถึงเก้าสิบสี่ปีเลยนะไปมาได้ใจมาได้จะได้ดูแลทีมงานเนาะขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาทุกท่านทุกคนสาธุสาธุ ครับคุณโยมว่านะโมสามจบแล้วว่ามาถวายสังฆทานนะโมสามจบนะ
รอนิดนึงนะครับ
อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานิ สัปปะริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า ขอถวายสังฆทาน เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์ จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงาน พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง อะหนึ่ง ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แด่ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วม ในการถวายครั้งนี้ ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา ข้าพเจ้าพร้อมด้วยญาติญาติจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสวดน้ำนะ ยะ ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัช
จันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุ คุณโยมเอานี้ไปใส่ในตู้นะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะโมทนาบุญด้วย